ย อารุณสวัสดิ์ อารุณสวัสดีจ้า คอก่อแปลว่าขี้เกียจ แปลว่าขี้เกียจไปอาบน้ำ ใครก็ได้ ใครก็ได้ไล่ฉันไปอาบน้ำทีละ คอน มาได้ไง ทุกคนไล่ไปอาบน้ำนะครับ ว่าดิฉันลีลามานานมากแล้วฉันไม่ไปอาบน้ำสักทีอะ ขายกล้วยเหรอแปลว่าอะไรอะคืออะไรขายกล้วยเหรอ เป็นใย <laughs> ขี้เกียจ ฮะใครเขาอาบน้ำกันก็จริงก็จริงไม่ต้องอาบหรอก อันยองครับพี่กอนสวัสดีครับ ฮะมาได้ไง ฮัลโหลฮัลโหลครับ นอนยังนอนกันยังคอนสนุกไหมสนุกมาก วันนี้มีคนร้องว่าสนามผู้ใดอีกแล้วจริงเหรอ เพลงเราค่อนข้างที่จะแมสนะเอาเงี้ย ขายไก่อ๋อขอก็เขาก็แปลว่าขี้เกียจไง โซมิสโหน้องเกดเอาจริงนะ เหมือนไม่ได้เจอน้องเกด20 ล้านชาติแล้วอะ เร็วๆเดี๋ยวนัตตี้แบตเนี่ยล่มหรือไม่ล่ม ล่มหรือไม่ล่ม ดิวไหมวันนั้นที่ส่งไปตอบหน่อยตอบข้อความหน่อย ฉันหนักหนักขวา ไปตีหน่อยเนี่ยตั้งแต่ออกไม้แบตมายังไม่ได้ไปออกไปตีกับใครเลยค่ะ อ๋อชีเกตอยู่อเมริกา บ้าอยู่อเมริกาอะไรชีจะไป ประเทศจงประเทศจีนแล้วไม่ใช่เหรอ เอ่ม มีใครรับซื้อโทเค็นไหมคะ ล่ม แอบคิดถึงนะเฮ้ยไม่ต้องแอบคิดถึงออกมาได้เลย ร้านบิดหรอวันนี้ ไม่คือวันนี้ตั้งใจจะแบบว่าจะไปกินไอศครีมร้านหนึ่งใช่ไหมแล้วพอไปถึงปุ๊บมันปิด แล้วก็เลยเสียใจมากแล้วก็เลยดูเวลาว่าแบบเขาปิดกี่โมงเขาเขียนว่าปิด6 โมงแล้วเราไปถึงตอน6 โมงพอดีก็เลยแบบ เสียใจ จะอาบน้ำไหมเดี๋ยวอาบอยู่แล้ว ก่อนนอนต้องอาบน้ำเด้อ น้องเกดไม่ตอบไลฟ์พี่ฟาง อะไรคืออยากไปเล่นน้ำแล้วตีแบดเราล่ะ แล้วคืออะไรอะ จะไปว่ายน้ำเหรอ ไปสิฉันพร้อมเสมอเลย ฉันอยากไปภูเก็ตไงตอนนี้ภูเก็ตไปภูเก็ตปะ ไม่จริง เธอแหละไม่อาบน้ำเกฉันมีหลักฐานนะ เธอชอบนอนไปเลยล้างหน้าแล้วก็นอนไปเลยไม่ยอมอาบน้ำ อย่ามาใส่ร้ายนะ ไปตีแบดที่ทะเล ไม่น่าได้ตีนะคะน่าจะเป็นแบบว่าวิ่งเก็บลูกนะคะเพราะว่าลมพัดเราลูกก็ปิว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 ไม่น่าได้ตีเลยล่ะ ขอหลักฐานเยอะแยะค่ะหลักฐาน แชร์กันเองละหนึ่ง ข้อหาบิดชวนตีแบดแต่ไม่ไป ภูเก็ตช่วงกินเจมีกิจกรรมเยอะจริงเหรอเออใช่ เหมือนจะเข้าช่วงกินเจแล้วแต่หนูไม่ได้กินเจนี่นา คืนนี้แดงเดือด เอ้า แล้วเองจะไป พาดพิงบุคคลที่สามทำไมล่ะ อันนี้มันหาพวกนี่ เออมาบงมาโบยนะน้องนะเหมือนแบบ ไม่ชนะอ่ะยังไงก็ไม่ชนะอ่ะก็เลยแบบหาคนหาเพื่อนด้วย จบถ้าคิดถึงกันก็เดี๋ยวออกไปเนี่ยแล้วเดี๋ยววิดีโอคอลเลยเดี๋ยววิดีโอคอล แชร์คนรวมพลคนหมักหมม เนี่ยเกเห็นไหมล่ะ คนเขาก็จะคิดว่าเราเป็นคนแบบไหนนะเนี่ย fake news มากช่วยด้วยคือแค่ขี้เกียจอาบน้ำแล้วก็เลยมาไลฟ์ให้ทุกคนไปช่วยไล่ฉันไปอาบน้ำกลายเป็นว่า ทุกคนได้รับสารว่า พีครู้ยังพี่ฟางอยู่กีฬาสีสีเดียวกันโอ้ยรู้เป็นชาติแล้วค่ะ รู้จนงอนจนหายงอนแล้วค่ะ เธอไปอยู่ไหนมาคะ บ้านผีสิงวันที่28ถ้าได้กลิ่น ก็มันก็ต้องมีกลิ่นผีไหมล่ะไม่ใช่กลิ่นคนไม่อาบน้ำสักหน่อยมันก็ต้องมีความเรียวปะ โห อะไรอะ เวลาอยู่ด้วยกันติดกันไม่พอพอไม่เจอก็คิดถึงก็รักกันไง เสียใจด้วยนะเกดอยู่คนละสีอะเสียใจด้วยนะพี่ได้ใส่เสื้อสีขาวอะ สีขาวสวยกว่าเยอะอะ ชอบเกรซฟางสายตลกและสวย ยังดีนะเนี่ยที่พิมพ์ว่าและสวย ถ้าชมมาแบบชอบเกรซฟางเพราะว่าตลกอันนี้อาจจะแบบ แค่ตลกหรออะไร อย่ามาตลกค่ะอย่ามาตลก ถ้าให้เลือกหนึ่งกีฬาที่น้องเกดจะเล่นนะคะจะเป็นกีฬา ยังไม่เคยเห็นน้องเกดเล่นกีฬาเลยชีวิตนี้ขอคิดก่อนนะ อาจจะเป็นในส่วนของ <laughs> อาจจะเป็นในส่วนของวิ่งหนี วิ่งหนี นั่งเมาส์ ไม่ค่ะเธอไม่ค่อยได้พูดเยอะขนาดนั้นด้วยซ้ำ อาจจะเป็นกีฬา อะไรดีวะ กีฬา แข่งกันกรีด ไม่ค่ะเป็นกีฬาตบ cushion ใครตบเสียงดังที่สุด เป็นกีฬา แข่งกันค่ะถ่ายคลิป TikTok ใครถ่ายได้เยอะที่สุด เกดก็จะได้รู้ กีฬาใครแบกชุดไปเที่ยวเยอะที่สุด กีฬา ใครสั่งอาหาร ใครสั่งอาหารเยอะที่สุด ในแต่ละมื้อแล้วกินไม่เคยหมดเลย ปึ้งเดี๋ยวเราใส่เอฟเฟกต์แบบปึ้งเกตลบ 1,000 คะแนน โทรคุยกันดีไหมก็ได้แต่ทุกคนก็จะไม่เห็นก็ไม่เป็นไรใช่ไหมถ้าหนูจะไปเดี๋ยวจะไปคอกับน้องเกดละ โอ๊ยเจ็บอะตีหน้าตัวเอง ฟังชนะค่ะ กีฬาตู้เสื้อผ้าใครเยอะที่สุดถูกต้อง เปลี่ยนไปแชร์ บ้าค่ะเรารักกัน ขอฝอจะสปอนหรืออัดฉีดไก่กรอบ ลูกทีมไหมดูก่อนนะขอดูก่อนนะ ว่ามีต้นทุนไหม นั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะไม่เป็นไรเข้าใจได้เพื่อนคิดถึงก็เพื่อนก็คิดถึงเย่ ไปเที่ยวกันสิไปเที่ยวกันสิ เว้ยเดี๋ยวก็ไม่ว่างแล้วป้าเดี๋ยวน้องเกดก็มีอะไรโลชงโลโชว์แล้วป้า น้องเกดก็มีตรงสติแล้วป้า ทำไมพี่ฟังไม่ไปโรโชว์กับน้องเกดเอาจริงหนูไม่รู้ว่าน้องเกดไปถ้ารู้ว่าน้องเกดไปหนูจะไปเป็นเพื่อน หนูไม่รู้ ฟางเอ๋อเผาเพื่อน no ไม่ได้เผานะ วันที่28นี้ก็คือเหมือนกับว่าหนูจะไปเป็น หนูจะ เพิ่งรู้ว่าแบบ เฮ้ยทำงานหน่อย ไอ้หนู เขาจุดประกาศแล้วมาเพิ่งลงเพิ่งรู้อะไรไปซ้อมเลย ดีแล้วปล่อยเกียร์โตเองบ้างจริงเธอจะอยู่ได้ไหมถ้าไม่มีฉัน ตอบสิ ตอบไปชื่นใจหน่อยเกบอกดีใจเลยล่ะ ของรางวัลไก่กรอบ50หรอ เอิม เราจะไปเป็นผีแล้วก็ทุกคนก็สามารถซื้อบัตรไปให้เราหลอกได้นะคะ เฮ้ยอยู่ไม่ได้อย่ามา บ้านะไม่เชื่อหรอก เกเราหาวันแบบว่าทำความสะอาดห้องกันไหมอะรู้สึกว่าแบบ พี่อยากได้แบบ deadline เพราะว่าถ้าพี่แบบผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆมันก็จะรกแบบนี้ต่อไป เครียดนะเนี่ยห้องรกมากเลยเครียดมากเลย เฮ้ยมาองมาอ้วก ตัวเองเป็นคนบอกไม่แท้ๆอะไร คืออะไร ก็คือ อ้วกกับสิ่งที่ตัวเองพูด จางผี นี่มันสีดาให้หรอก พีคไม่มาล้างห้องน้ำให้แล้วเหรอ <laughs> ที่ล้างของเก่ายังสะอาดอยู่นะคะ มาเชียงใหม่อยากฝากถ่าย footage ไปทำ vlog ไหมครับ <laughs> ใจดีมากไม่เป็นไรค่ะ อีฟทำจนข้อมืออักเสบจนไปหาหมอคือหนูรู้สึกผิดมากหนูจะไม่อยากจ้างอีฟอีกต่อไปแล้วอะ ถ้าเผลอด่าผีนี่จะโกรธไหมอะไม่เป็นไรเลยวันนั้นตั้งใจให้ทุกคนด่าเลยใครอยากลงอยากด่าอะไรก็ มาด่าเลยแบบโอ๊ย ออกไปนะเจ้าผีชั่ว อุ๊ยคำหยาบปะ ออกไปนะเจ้าผีนิสัยไม่ดีแกอย่ามาหลอกฉันนะ แล้วหนูก็จะแบบอ้าวแต่พี่ซื้อบัตรมาให้หนูหลอกนะออกไปนะนี่มัน กละครมาก มีแต่ผีรักทุกนาเธอ ไม่มีหรอกหลอกใครเขาไม่เป็นหรอก กลัวตกใจต่อยผีอันนี้เรียก security นะคะ ผีกรี๊ดนะคะผีแบบ แกล้งเป็นบ้าเลย พกข้าวสารไปปาผี ขอร้องฮะอย่าทำร้ายผีเลยนะครับเราเป็นคนกันเองอย่าทำร้ายกันเลยนะครับ เอิร์ธไปไหนอีกแล้วฝากถ่ายได้นะ ไม่เป็นไร เห็นเอิร์ธกำลังแบบ enjoy กับลำปางก็ดีใจมาก เป็นสาวเหนือที่แท้จริงนะ เอิร์ธจริงๆเราเกิดที่ ล้านนานะ เป็นคนล้านนานะ แบบว่ามีความผูกพันกับภาคเหนือ แบบว่าวันว่างๆของเขาก็จะแบบ ไปขี่ช้างให้อาหารช้างที่แบบเชียงใหม่อะไรเงี้ย พูดไปเรื่อย บัตรซื้อยังไงซื้อหน้างานได้เลยค่ะ หรือว่าซื้อล่วงหน้าก็ได้นะ เหมือนจะมีขายอยู่ใน เว็บไซต์ มันธีมโรงเรียน ใช่ใช่ใช่ธีมโรงเรียน ทุกคนสามารถแต่งเป็นแบบผอ.อะไรอย่างเงี้ย เป็นคุณครูได้ วันนี้ฉันเขียนคิ้วข้างนี้สวยมากนะ ฉันภูมิใจ มันแบบ ดูไรที่ติอะ ข้างนี้ล่ะ อาจจะ ไม่ perfect มาก แต่ว่า โอ้ จิ้มตาตัวเองไปหนึ่ง อาจจะไม่ perfect มาก แต่ว่า ทำไมมันสวยข้างเดียว ก็ไม่ข้างเดียวนะ หน้าเหมือนคนแบบ หน้าเหมือน เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย คิ้วโค้งขุนเขา อันนี้บูลลี่คิ้วหนูปะเนี่ย เสียใจนะ โอเค โอเค ไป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 อาบน้ำแล้ว ไปอาบน้ำแล้วเด้อ Goodbye stand by Bye bye everybody Love you see you thank you for tier 2 นะคะทุกคน very appreciate and let's go for tier 3 Woo hoo hoo hoo. เหลือเวลาอีกประมาณกี่วันนะ10วัน หนูอัด Hip Chain แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ลง รู้สึกแบบ ไม่ใช่ตัวเองสุดๆ แต่ว่า รอฮิปเชนนะ <laughs> ไปดูบอลต่อได้เลย ฝากเชียร์ด้วยเด้อ อยากให้พีเกตฟังโรโชเชียงใหม่อีกจ้างได้ค่ะ จ้างได้เสมอเลย บอกว่าพิมพ์ inbox เข้าแบบ พิมพ์เข้าเพจ Official บอกว่าขอน้องข้าวฟ่าง น้องเกรซ น้องพีค โรโชเชียงใหม่ได้ไหมครับน่าพิมพ์ไปเยอะเลย สแปม สแปม ขอหมวยฟางเอา ยังไม่ตรุษจีนเลยอ่ะ ไม่ค่อยได้ถ่ายเลยอ่ะ เซตอาหมวยหนูไม่ได้ถ่ายรูปเลย เกือบลืมปาวันเกิด <laughs> อย่าลืมกันนะ ไปคนละนิดละหน่อยได้ ไปปาคุกกี้คนละนิดละหน่อยได้นะ ตั้งแต่เรียนศิลปะมาเส้นโค้งที่สวยที่สุดคือคิ้วของข้าวฟ่าง โค้งกี่องศาคะ อันนี้โค้งกี่องศา ใช่ นั่นแหละหมายถึงชุดที่หนูถ่ายแคนวาสหนูไม่ค่อยได้แบบถ่ายรูป เลย แบบว่าใช้ถ่ายแคนวาสอย่างเดียวแต่ก็ไม่ได้ถ่ายรูปเลย รอเงินเดือนออกก่อนนะ ได้เลย ขอบคุณนะครับ แต่ว่า ไม่ต้องเกินตัวนะ เดี๋ยวเราจะไม่ได้กินข้าวอร่อยๆ นี่สไตล์ชุดรอมีดวันเกิดละ เฮ้ย ใครบอกว่าจะมี <laughs> มี จองนะ จองนะ ทุกคนห้ามไปงานอื่นนะ เพราะว่าแบบนานๆทีจะมีมีนะ แล้วก็เป็นมีวันเกิดครั้งสุดท้ายนะ <coughs> แคนวาสราคาแรงจริง แถมไง แถมโทเค็นไปโหวตไง รอแป๊บเดียวถ้า tier 3แล้วไปยืมชุดป๊อปเปอร์มาเต้นด้วย เขาไม่น่าให้นะครับ มันจะตลกนะครับ ผมก็จะกลายเป็น member ปลอมนะครับ แต่ว่าชุดสีน่ารักมากเลย สีชมพูแบบ ถูกต้อง ชมพูแบบ ชมพูบาร์บี้เลยอะ ชมพูพาสเทลอะ มันน่ารักอะ รีบประกาศเร็วจะได้เคลียร์ตารางงาน ไปเดือนไปเดือน ต้นเดือนต้นเดือนประกาศแน่นอนแน่นอนแน่นอน spoil มาก่อนมีใครบ้าง มีคนเดิมๆค่ะ เพื่อนมีอยู่เท่านี้ละ มีไม่มากไม่น้อย เอาจริงนะ มีอยู่คนหนึ่งที่หนูอยากขึ้นด้วยมาก แต่หนูรู้สึกแบบเกรงใจเวลาเขามากๆ แบบว่าครั้งหนึ่งในชีวิต อยากจะแบบแสดงเพลงนี้กับพี่เขาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าหนูแบบหนูไม่กล้า หนูไม่ ไม่รู้สิ แฟนมีต้นหรือปลายเดือนต้นเดือน ต้นเดือน ต้นเดือนเลย <sighs> อุ๊ย หาวแล้ว ไปนอนดีกว่า ฝนตกด้วยใช่ พี่เอ๊ะ ใช่ไหม วันนี้รู้สึกแต่งหน้าแบบสวยอยู่นะ ถึงแม้ว่าจะยมแล้วบ้างก็ตาม รีบประกาศ ต้นเดือน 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 November half baby ขี้เกียจอะไร ขี้เกียจอาบน้ำจ้า แบบว่าแอร์เย็นๆ ฝนตกๆ กินข้าวอิ่มๆ มันก็ง่วงไง เนาะ แต่ว่าไม่หรอก ใครจะไม่อาบน้ำอ่ะ ก็ต้องอาบน้ำอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ แบบ double เลย โอเค ไปแล้วเด้ Goodbye Good night everybody see you เฮ้ย มี cast เกม มี cast เกมวันที่ 21 มี cast เกมวันที่ 21 เวลา สี่ทุ่มครึ่ง อย่าลืมมาดูนะ เพราะเดี๋ยวจะไม่ได้ cast แล้วนะ เพราะว่า Thailand 48 จะไม่มี cast เกมแล้วนะ หนูเตรียมเกมแบบว่าชิลๆไว้เล่นแล้ว รับทราบตั้งแต่รอ เขาฟังพูดไปเรื่อย 3 ชั่วโมง ไม่เอา กลัวผี กลัวผี กลัวผีไม่เล่นเกมผี เขาไม่ให้แคสเกินเที่ยงคืนเด้อ Bye bye everybody. See you. Good night. ทำใครหล่นลงไป บทสนทนาครั้งสุดท้าย รูปหัวตัวรูปหัวตัว รูปหัวเตียง family มาก แน่นอน เหมือนรูปมันหายไปปะ เมื่อก่อนมันมีอีกรูปปะ คือรูปมันชอบล่วงลงไปแบบใต้เตียง มีครั้งหนึ่งเคยเก็บ เตียงนี่แหละ แล้วแบบเจอแบบโพลารอยด์ตกแบบตกโปสการ์ดตกอยู่ใต้เตียงเยอะมาก คอแตกแล้วจ้ากรีดคอแตกเลย ประมูลรูปไหม รูปนี้หรอ เดี๋ยวไปซีล็อกให้นะ ประมูลเริ่มต้น1 ล้านบาท ฝันดีเข้า ตื่นมาอาบน้ำ ชอบนะคะ เจอกันแคสเก เจอกันค่ะ เจอกันครับ อ้วนเจอกันครับอ้วน ไปแล้วนะ ทำไมไม่มีใคร bye bye ฉันเลย ฉันรออ่าน bye bye ไม่มีใครบอก bye bye ฝันดีเลยหนูพูดหรือทุกคนคิดว่าฉัน bye bye ปลอม ซึ่งไม่จริงอะฉัน bye bye จริง โอเคดีไงฝันดีดีเบิ้ล ฝันดีดีเบิ้ลฝันแบบ double ใช่ปะ ฝันดีแบบ double ไปเลย อ๋อลาลา เห็นมารินสนใจไป summer จีนแบบเธอ ไปเลยหนูก็แค่ต้องหาวันช่วงว่างๆของแบบวง แล้วเราก็หนี <laughs> หุยสนับสนุนในทางที่ผิดมาก ไม่จริงนะ เราต้องแบบไปแบบขออนุญาตก่อนว่าแบบถ้าไม่มีงานจริงก็ไปได้อะไรอย่างนี้ นะจ๊ะ bye ฟังฟังก็ไปสิ โอเค ไล่กันแล้ว เดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวนี้แหละ bye ฟีดีนฟีฟี แต่ก็ bye bye นะเจอกัน bye bye ครับ กลัว bye หลายรอบไม่รู้รอบไหนจริง อ้าว โดนสับขาหลอก โดนสับขาหลอก เนี่ย bye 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 ฟังลงนะรอบเที่ยงจริงๆแล้ววันนี้เออ night good night good night hi hi bye hi bye hi bye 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 girl bye hi my Oshi oh hi <laughs> boy bye จริงจ้า เดี๋ยวปิดไลฟ์แล้ว1 2 3